เห็นกันหรือยัง บ่เนี่ยมึงหนากันเลยเนี่ย เฮ้ย สวยจังเลย ที่สวยแต่ว่าว่าน่ะนั่นน่ะนะ อย่างนี้มึงปากไม่ได้ขีดตำปวก สวยจังเลย สวยจังเลย เหนื่อยเอ๋ยเอ๋ยนั่นน่ะแบบนี้ อีหล่าจะเป็นมาดามเตะฮะ น้ำขึ้นมานอนเตะเขามาแม่นบ่ มัน ให้อีพ่อไปซื้อนั่นอีพ่อไปซื้อลอกให้สิได้แวะมาบ่สิแวะมาบ่ล่ะคนงานก็น้อย คนงานก็น้อย อีหล่าน่ะสิเป็นนางเอกให้ปู เงี้ยบ่ วันนี้มาแวะหาของขวัญค่ะ หาน้องของขวัญครับ ดำดีสีไม่ตกเลย อีพ่อโทรมาหาไปมือนี่เฮ้ย โควิดดิ อึบ เห็นกันไหม หิวไหมครับ หิวไหมครับ หิวไหม บื้อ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  เอา จับมือกันก่อน จับมือกันก่อน ดึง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 ต้องฮัดย้อนใส่กองไว้เด้ จะเป็นหมอลำ เป็นบ่ ลูกหมอ ลูกบักดำ สูงขึ้นแม่ก็เป็นนางสาวไทยเลยเหรอเนาะแม่นบ่ ใช่ไหมคะ จะว่าไงเด้อ มา อุ้ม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  อือ แขนทั้งนี้ ยี่น่าเสือเออติลูก เสือเออบ่ เสือเออ เสือเออแม่ไว้
ไม่ใส่
เสือเออเขาเฮ็ดจังไหน ปูอยากนอนแล้วอาบน้ำแล้วก็สิไปยโสเลย ไปลำก่อนหาเงินก่อนนะคะ ดีปึ้งปึ้งอยู่ จะมาเป็นหยัง ว่าน่ะว่าน่ะว่าน่ะ ว่าน่ะ มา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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ อุ้มบ่เป็นอยู่ จุบจุบจุบ จุบกัน จุบกันจุบจุบ หอมแก้มหอมแก้มอ่ะ